สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer369 ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิดราศีกันและลัคนากันสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจากนี้แอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษลดให้2ต่อเป็นเดือนสุดท้ายของปีนี้แล้วนะครับ คือต้องบอกไว้ก่อนว่าตามจริงผมว่าจะหยุดตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับ68แต่ว่าผมให้เป็นเดือนสุดท้ายเพิ่ม1เดือนแล้วกันนะครับ ในเดือนมกราคมเป็นเดือนสุดท้าย2ต่อเนี่ยนะครับ เพราะว่า หลังจากเดือนกุมภาพันธ์ไปแล้วเนี่ยจะมีการลดราคาแต่จะเป็นการลดครั้งเดียวแล้วก็ยาวตลอดทั้งปีไม่มีการลด2ต่อ3ต่ออีกแล้วนะครับยังไงก็ ใครอยากได้ราคาพิเศษรีบมาเลยครับเดือนนี้เดือนสุดท้ายแล้วเนาะคลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนกุมภาพันธ์ 2569 ซึ่งเป็นเดือนที่2ของปีแล้วนะครับเป็นเดือนแห่งความรักวาเลนไทน์นะครับแต่เดี๋ยวผมจะทำแยกคลิปวาเลนไทน์ให้เดี๋ยวไปติดตามรับฟังกันได้นะครับทีนี้เรามาดูกันที่ เดือนกุมภาพันธ์นี้กันก่อนนะครับผู้ที่เกิดราศีกันดูจากด้านล่างสีส้มนี้ครับลัคนากันทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ได้ทั้งราศีลัคนาเจ้าจุดเดียวกันครับตนุราศีกันตรงนี้เนาะ อันดับแรกผมขอพูดก่อนว่าดาวมันชุมนุมกันในเรือนอริเนี่ยครับ ให้เราทำใจอีกอย่างหนึ่งคือทุกอย่างมันเคยเกิดมาแล้ว มันก็ยังผ่านพ้นมาได้อย่าไปคิดมาก ให้เรารู้ไว้แล้วเตรียมตัวตั้งรับไม่ใช่ว่ารู้ไว้แล้วตื่นตระหนกนะครับคือมันตื่นนะตื่นได้แต่ให้รีบตั้งสตินะครับ คืออันนี้มันบอกแต่ละคนมันบอกไม่เหมือนกัน คือต้องเข้าใจก่อนว่าคนบางคนเนี่ยอย่างผมเนี่ยมีดวงนะครับไม่ใช่หมายถึงตัวเองพูดเองมีดวงชะตาบอกว่าเมื่อถึงเวลาขับขันมักจะมีสติปัญญาที่หาทางเอาตัวรอดได้เร็วได้ดีนะครับมองเห็นช่องทางในการรอดแต่คนบางคนไม่มีนะครับไม่ได้มีตรงนั้นอันนี้ก็ต้อง พยายามศึกษาเรียนรู้นะครับแล้วก็พยายามตั้งสติให้ดีอย่าสติแตกเข้าใจอยู่ว่าเรื่องบางเรื่องอ่ะมันช็อกมากแต่มันก็ต้องเกิดแล้วมันก็ต้องผ่านไป กลัวได้เกิดขึ้นแล้วทุกอย่างสติแตกได้แต่ทุกอย่างต้องรีบรวบรวมสติที่แตกนั้นนะกลับคืนมาให้ได้เร็วที่สุดแล้วเราจะเอาตัวรอดได้เพราะการที่เรามัวแต่สติแตกมันไม่ได้ช่วยอะไรนะครับมันไม่ได้ทำให้เรารอดแต่สิ่งที่จะทำให้เรารอดคือสติดังนั้นรีบรวบรวมสติที่มันแตกนะรวบรวมขึ้นมาแล้วกลับยัดใส่สมองกลับคืนไปแล้วรีบตั้งสติแล้วทำทุกอย่าง ตามสถานการณ์ที่ควรจะเป็นนะครับจากความรู้ความสามารถวิธีการผมถึงบอกว่าอย่ามัวแต่ เพ้อฝันจินตนาการฟังแต่เรื่องที่มันแบบพยากรณ์กัน คนไทยเนี่ยติดการพยากรณ์กันแบบ ดูดวงอะเยอะเกินไปแล้ว ผมไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยหลงไปกับวิชานี้มากเกินไปเพราะมันเป็นไสยศาสตร์ คือการดูดวงเป็นไสยศาสตร์เพราะว่ามันไม่ได้ คือพวกคุณไม่ได้รับฟังความรู้พวกคุณไม่ได้หาวิธีการแก้แต่พวกคุณฟังเพื่อความสบายใจเฉยๆหรือบางทีฟังเพื่อสนุกเพื่อมันเฉยๆคือมันสนุกดีอะเวลาดูดวงอะเข้าใจแต่มันไม่ได้ช่วยอะไรเราครับดังนั้นเนี่ยให้เรากลับมา หันมา ตระหนักถึงความเป็นจริงได้แล้วว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันมีผลกระทบต่อชีวิตเราจริงๆไม่ใช่เป็นแค่ฟังแบบ สนุกสนุกเท่านั้นนะครับอ่ะอันดับแรกยังมันไม่ทันมัน20นาทีเลยนะคือดาวพุธดวงแรกย้ายเข้าสู่เรือนอริอยู่แล้วนะครับในเดือนที่แล้วมันเลยไม่ได้ย้ายในเดือนนี้ดาวพุธเนี่ยมาจากเรือนตนุกับเรือนกัมมะตนุอริก็มีแต่เรื่องปัญหาอุปสรรคนะครับในเดือนนี้กองกันรวมกันเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วไม่ต้องตกใจทุกอย่างมันต้องเกิดอยู่แล้วมันจะต้องมารวมกันอยู่ในราศีกุมอยู่แล้วในทุกๆปีนะครับราศีกุมคือราศีกุมภาพันธ์ เป็นเรือนอริของคนราศีกันลัคนากันจำไว้นะครับทุกอย่างราศีกันลัคนากันเจอเหมือนกันหมดคือดาวจรที่จะต้องมาเจอชุมนุมกัน5ดวง แต่พื้นดวงของแต่ละคนเนี่ยตั้งรับไม่เหมือนกันดังนั้นต้องเข้าใจก่อนว่าคนลัคนากันไม่ใช่ บางคนอาจจะคิดว่าอ๋อก็โดนเหมือนกันหมดทั้งราศีหรือลัคนาอ๋อฉันมีเพื่อน no ไม่ใช่คือมันจะเจอแค่คนกลุ่มหนึ่งและไม่เจอคนกลุ่มหนึ่งคือหมายความว่าในพื้นดวงของเราอะบางคนมีสติอ่ะเขารอดครับคนลัคนากันเหมือนกันเจอปัญหาเหมือนกันครับแต่เขารอดแต่คนบางคนเจอปัญหาแต่ไม่รอดเพราะในพื้นดวงไม่ได้ออกแบบมาให้ป้องกันในจุดนั้นแต่คุณไม่มีสติเพราะคุณคิดว่าอ้าวก็เหมือนกันหมดก็เจอเหมือนกันหมดมีเพื่อนร่วมทางมีปัญหาร่วมกันเหมือนกันหมดอ่ะไม่ใช่นะครับไม่เหมือนกันนะต้องบอกไว้ก่อนนะไม่เหมือนกันนะครับอย่าเอาอะไรมาเหมือนกันเพราะอะไร เพราะดาวตั้งรับของเราไม่เหมือนกันบางคนดาวพุธเองเนี่ยอยู่เรือนอริก็มีอยู่แล้วอยู่เรือนวินาศก็มีอยู่เรือนมรณะก็มีบางคนดาวพุธเนี่ยได้ตำแหน่งประนิจอยู่ในราศีมีนไม่ทันอะไรเลยนะครับอยู่ในราศี ธนูนะครับกรอบเกณฑ์ก็มากเกินไปยืดหยุ่นไม่เป็นนะครับเห็นไหมดังนั้นเนี่ยมันอยู่ในตำแหน่งที่ดีหรือเสียเนี่ยในดวงชะตาเราต้องดูก่อนนะครับมันจะไม่เหมือนกันแน่นอนนะครับผมพูดได้เลยว่าไม่เหมือนกันแน่นอนเชื่อเถอะเพราะผมพยากรณ์มาเกือบจะ10ปีแล้วเนี่ยนะครับถ้าไม่เชื่อผมจะเชื่อใครนะครับ10ปีแล้วนะเกือบ10ปีแล้วนะเรียนมา10ปีแล้วแต่หมายถึงตั้งแต่เรียนจนถึงปัจจุบันเนี่ย10ปีแล้วนะแต่ว่าพยากรณ์เนี่ย8ปี 7-8 ปีละดังนั้นเนี่ย บอกได้เลยว่ายังไง ก็ถูกชัวร์แน่นอนเชื่อได้เลยว่ามันไม่เหมือนกันต่อให้ลัคนาเดียวกันราศีเดียวกันเจอเหมือนกันเรื่องที่ต้องเจอเนี่ยเหมือนกัน แต่การเอาตัวรอดต่างกัน มันรอดบางกลุ่มและไม่รอดบางกลุ่มนะครับเพราะพื้นดวงของแต่ละคนไม่เหมือนกันคุณเกิดปีไม่เท่ากันนะบางคนเกิดปีชวดฉลูขันเถาะบางคนเกิด วอกละกาจอกุลมันไม่เท่ากันแล้วเอาอะไรมาเหมือนเข้าใจไหมครับ เพราะแต่ละนักษัตริย์เนี่ยมีข้อดีและข้อเสียของมันแต่มันจะออกแบบมาถูกป้องกันในตอนที่ดาวมันเป็นอริกองกันแบบนี้ หรือเปล่าเข้าใจไหมครับมันไม่เหมือนกันนะครับ จบมันพูดยาวไปแล้วต่อไป กรรมะการงานไปตกเรือนอริระวังเรื่องอุปสรรคปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการงาน อาจจะมีเกณฑ์การทะเลาะเบาะแว้งกันเยอะนะครับเพราะมันดาวมารวมตัวกันไงมันก็หมายความว่าหรือจับกลุ่มรวมกันแบบเนี้ยมันก็ยิ่งมากคนก็มากความก็ปัญหาเยอะเรื่องการงานแตกหักแตกแยกกันก็มีนะครับและหนึ่งในเครนถล่มที่เราได้เห็นข่าวหน้าหนึ่งหรือฟีดหน้าหนึ่งเนี่ยของ YouTube เนี่ยครับหลายหลายที่หลายทางในประเทศไทยตื่นตัวกันเรื่องเครนถล่มเนี่ยนะครับติด 10x ด้วยนะครับ เนี่ยเพราะอะไร เพราะมีดาวคู่หนึ่งซึ่งเป็นดาวแห่งอุบัติเหตุซึ่งเราเตือนมาแล้วตั้งแต่นมแต่นานตั้งแต่เดือนพฤศจิกาธันวามกรากุมเนี่ยกุมภามันก็ยังเกาะกันอยู่อีกแล้วเนี่ยคือมันไม่ยอมแยกจากกันเลยคือตอนแรกผมนึกว่าแต่กุมภาจะหมดแล้วนะโนยังอยู่ครับนี่อาทิตย์อังคารเห็นป่ะ มันเป็นคู่ศัตรูอันดับหนึ่งในวิชาโหราศาสตร์เลยนะครับเรื่องของเกณฑ์อุบัติเหตุเลือดตกยางออกนะครับเครนถล่มคืออุบัติเหตุแต่มันเกิดจากความเลินเล่อของคนหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบไอ้เราจะไม่ปักปำไม่ว่าใครเพราะเราไม่รู้ต้นสายปลายเหตุแต่เอาเป็นว่ามันเกิดขึ้นแบบอุบัติเหตุนะครับดังนั้นเนี่ยก็ให้เราเข้าใจตามนั้นครับมีผู้เสียชีวิตมีผู้บาดเจ็บเยอะแยะมากมายและสูญเสียมากมายซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับเพราะอะไร ก็เพราะว่าคนกลุ่มนะคือตามจริงอ่ะจะไปว่าคนกลุ่มนั้นทั้งหมดก็ไม่ได้เพราะว่าในดวงเมืองมันถูกกำหนดมาแล้วหมายถึงว่าดาวมันเป็นอย่างนั้นของมันมันต้องเกิดแต่มันจะเกิดกับอะไรเราไม่ทราบตรงไหนที่มีข้อบกพร่องตรงนั้นแหละที่จะเกิดเหมือนตอนแผ่นดินไหวอ่ะแล้วสตง.ถล่มมาครับทำไมต้องเป็นสตง.ที่อื่นไม่เห็นถล่มเลยก็นั่นนะครับเพราะว่ามันมีปัญหาในโครงสร้างตรงนี้ก็เหมือนกันมันมีปัญหาในการโครงสร้างมันถึงทำให้เกิดการถล่มลงมาดังนั้นเนี่ย เอาเป็นว่า ถ้าดาวมาชุมนุมกันแล้วอ่ะหรือดาวขัดแย้งกันแบบนี้ ดาวที่หมายถึงอุบัติเหตุเนี่ยมันจะเกิดขึ้นจากความประมาทนะครับดังนั้นเนี่ยตรงไหนประมาทตรงนั้นแหละจะเกิดผลทุกที่เลยครับไม่ได้เป็นแค่ที่เดียวเรื่องเล็กๆน้อยๆมีเยอะแยะมากมายแต่เราแค่ไม่รู้ นะครับดังนั้นเนี่ยระวังดีๆใช้สติให้มากๆนะครับอย่าไปอยู่ในสถานที่มันเสี่ยงเด็ดขาด จำไว้เลยครับว่านี่คือรางบอกเหตุอย่างหนึ่งนะครับ คอนกรีตทรุดถล่มแบบเนี้ย คือระวังพวกธาตุดินนะครับเนี่ยคนราศีกันลัคนากันเป็นธาตุดิน สถานสะเทือนเลยครับข่าวดังใหญ่ระดับประเทศขนาดนี้ดังนั้นเนี่ยคนราศีธาตุดินเองต้องระมัดระวังครับเรื่องของตัวตน พวกเนี้ยมันเป็นลางบอกเหตุของทางโบราณเขาถือกันนะครับแต่มันอาจจะไม่เกิดอะไรขึ้นก็ได้แต่มันจะเกิดขึ้นก็ได้ดังนั้นเนี่ย เตรียมตัวพร้อมระมัดระวังเอาไว้จะดีกว่านะครับกันไว้ดีกว่าแก้อย่าวัวหายแล้วค่อยล้อมคอกไม่มีประโยชน์นะครับเนี่ยดาวมันกองกันในเรือนอริเนี่ยจะไม่คิดได้ยังไงถูกไหมครับ5ดวงเนี่ย คือ5ดวงหาดูได้ยากมากนะปกติ3ดวง4ดวงอะ5ดวงนี่ยากมากนะครับตามจริงยังไม่รวมดาวจันทร์นะบางทีรวมดาวจันทร์หรือดาวเสาร์ยังไม่โคจรไปเนี่ยอาจจะ5ดวง อาจจะ6ดวงเลยก็ได้นะครับอ่ะทีนี้ต่อมันพูดมากไปเกินไป ทีนี้เดี๋ยวมันจะไม่จบนะครับทีนี้เรามาดูกันต่อที่ดาวดวงแรกคือดาวศุกร์ยังไม่เข้าดวงแรกเลยอะดาวศุกร์เข้าสู่ราศีกุมวันที่8กุมภาพันธ์69เสิร์ชดาวศุกร์เสิร์ชจากเรือนมังกรเข้าสู่ราศีกุมผมจะอธิบายเร็วหน่อยนะครับเพราะว่ามันจะไม่ทันเวลาเพราะว่า20นาทีเลยนะนี่ขนาดเร็วแล้วนะดาวศุกร์เข้าสู่เรือนอริมาจากเรือนกดุมภะหมายถึงเงินเงินไปตกเรือนอริจะเป็นหนี้สินแต่การเป็นหนี้สินไม่ได้น่ากลัวการน่ากลัวของหนี้สินคือการ control หนี้ไม่ได้อย่างเช่น แต่มันจะมีเป็น2แบบแบบแรกคือคนที่เขาสามารถจัดการเรื่องหนี้สินได้คือหมายถึงพร้อมที่จะเป็นหนี้ในตอนนี้กับคนบางคนลัคนาเดียวกันนี่แหละแต่มันดันไม่พร้อมที่จะ คือต้องเป็นหนี้ตอนนี้แต่มันไม่พร้อมจะใช้หนี้ตอนนี้หรือตอนอนาคตข้างหน้าเพราะมีปัญหาเรื่องการงานเมื่อกี้บอกแล้วไงกรรมอริมีปัญหาเรื่องการงานดังนั้นการงานมีปัญหาปุ๊บติดขัดปุ๊บเงินก็ติดขัดด้วยพอติดขัดปุ๊บแล้วมันต้องเป็นหนี้อาจต้องขยับขยายไปเป็นหนี้แล้วหนี้ก็จะใช้ได้ไหมในอนาคตไอ้เนี่ยเห็นไหมมันเป็นลูกโซ่ต่อเนื่องเขาเรียกว่าโดมิโนมันจะล้มเป็นโดมิโนเลยครับดังนั้นเรื่องการงานเนี่ยสำคัญที่สุดต้องตั้งหลักให้ดีใครอึดอัดใครอด ต้องอดทนต้องอดทนไปก่อน ทำไปก่อนรอให้ดาวออกจากเดือนนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวมันจะดีขึ้นถ้าเราไม่ยอมอดทนแม้แต่ทั้งเดือนเดียวเข้าใจความอดทนเนี่ยผมรู้ดี ผมเคยอยู่ในสถานการณ์นั้นมาก่อน แต่จำเป็นต้องอดทนครับถ้าคุณไม่อดทนคุณจะหนีเสือปะจระเข้ คุณก็จะมาเจอปัญหาหนี้สินอีกซึ่งปวดหัวระยะยาวเลยนะครับคุณทนตอนนั้นแค่เดือนเดียวตอนทนตอนเนี้ยเดือนเดียว แต่ถ้าคุณไม่ทน1เดือนนี้คุณต้องทนระยะยาวที่เป็นหนี้ที่ยืมเขานะครับดังนั้นเนี่ยระมัดระวังดีๆแต่ข้อดีก็มีนะบางคนยอมเป็นหนี้ ถึงจะมีปัญหาแต่มันสามารถยืดระยะเวลาได้อยู่หมายความว่าในระยะทางที่ต้องผ่อนจ่ายมันยังมีโอกาสที่เราจะหาเพิ่มได้อันนี้ก็เป็นอีกทางหนึ่งแล้วแต่ว่าคุณจะชอบแบบไหนหรือคุณคิดว่าคุณมีศักยภาพแบบไหนก็เลือกเอาถ้าคิดว่ามันทนไม่ได้จริงๆตอนนี้ที่ฉันจะอยู่ตรงนี้แล้วไม่ได้แล้วจริงๆอันนี้ก็ไม่เป็นไรก็ออกมาแต่ว่าไปหาวิธีอื่นล่วงหน้าเนี่ยเพิ่มเติมเอาที่จะไปแก้ไขแต่ถ้าเผื่อมันทนได้ทนไปก่อนผมบอกเลย จำเป็นต้องทนไปก่อน1เดือนนะครับจำเป็นนะครับถ้ามันทนได้ทนไปก่อนถึงจะอึดอัดจะอะไรทนไปก่อนนะครับแล้วมันจะดี รอให้ดาวพุธเนี่ยครับออกไปในเรือนปัตตานีก่อนแล้วเดี๋ยวมันจะดีนะทีนี้ ดาวอาทิตย์ดวงที่2โคจรเข้าสู่ราศีกุมออกจากเรือนมังกรเนี่ยเข้าไปอันนี้ไม่เสิร์ชนะเดินปกติเพราะดาวอาทิตย์ไม่เคยเสิร์ช ลืมบอกไปสุภอริสุภอริคือบางคนกู้ได้บางคนกู้ไม่ได้ หมายถึงหนี้สินเนี่ยบางคนเนี่ยอยากได้หนี้ตอนนี้แต่กู้ไม่ผ่านแต่ตอนไม่อยากได้กับดันถ้าไปกู้ก็คือผ่านนะก็มีคือมันเหมือนกับจังหวะโบ๊ะบะมากเลยอ่ะแล้วแต่เนาะมันแล้วแต่คน ราศีเดียวกันลัคนาเดียวกันบางคนกู้ผ่านบางคนกู้ไม่ผ่านไม่เหมือนกันแต่ส่วนใหญ่กู้ไม่ผ่านนะครับบอกไว้เลยเพราะว่าสุภอริคือเขาไม่ให้นะครับ ก็เอาเป็นว่าถ้าจำเป็นต้องเป็นหนี้แต่กู้ไม่ผ่านจะทำไงอ่ะหาเงินฉุกเฉินไม่ทันแล้วอย่างเงี้ยนี่ไงคือสิ่งที่ผมพยายามเตือนทุกคนว่าอย่ามัวแต่ฟังเรื่องที่มันสวยหรู การเตรียมพร้อมเตรียมรับเป็นสิ่งสำคัญ ตอนนี้ผมก็ต้องใช้เงินเก็บมากินแล้วนะครับ มันไม่พอแล้วนะเศรษฐกิจมันแย่มากเลยนะครับขนาดนักพยากรณ์อย่างผมที่เป็นนักแก้ปัญหาครับยังมีปัญหาเลยแต่ไม่หรอกมันเป็นเดือนพิเศษเป็นเดือนหลังจาก ปีใหม่ซึ่งหลายคนหมดไปกับปีใหม่แล้วไงมันก็เลยเข้าใจได้ว่ามันคือทุกปีตั้งแต่ผ่านมา 7-8 ปีเนี่ยเดือนมกราเป็นเดือนที่แย่เพราะมันเป็นเดือนที่ มันเงียบหน่อยเพราะว่ามันเป็นลักษณะของคนที่แบบหลังปีใหม่ไง คนไม่ค่อยมีตังค์เพราะว่าไปใช้หมดในปีใหม่หมดแล้วนะครับอะไรประมาณนี้เนาะไปสังสรรค์กับบ้านเอาเงินให้พ่อให้แม่หมดละก็เลยไม่มีเงินในเดือนมกราคมกินแกบกิน มาม่าซอยมาม่าไปนะครับอะไรประมาณนี้ก็เลยไม่มีเงินมาดูดวงกันละนะครับก็เอาเป็นว่ากุมภาพันธ์ค่อยว่ากันเนาะอ่ะก็เข้าใจได้อยู่ทีนี้เรามาดูกันต่อ อาทิตย์เนี่ยมาจากเรือนวินาศต้องระวังนะครับวินาศอริอริวินาศดีแต่วินาศอริไม่ดีวินาศเนี่ยหมายถึงความลับลวงพรางปัญหามันมาโดยไม่คาดฝัน วินาศอริคือปัญหาเกิดโดยไม่คาดฝันปัญหาโดยที่ฉันไม่ได้ตั้งใจ ปัญหาที่มาโดยกระทันหันทันด่วนคือพูดง่ายๆว่าเรื่องกระทันหันจะเกิดขึ้นโดยไม่คาดฝันและทำให้คนราศีกันเนี่ยตื่นตระหนกตกใจนะครับกับปัญหานั้นที่จะเกิดขึ้นอยู่ๆปัญหาก็มากองอยู่ข้างหน้ามาจากไหนก็ไม่รู้ฉันก็ไม่ได้ทำนะอะไรเงี้ยก็วุ่นวายไปหมดนั้นเนี่ยระมัดระวัง ทีนี้มันมีเจ้าเรือนเดียวจบนะครับมีเจ้าเรือนเดียวดาวเสาร์ดวงที่3โคจรเข้าสู่ราศีมีน13กุมภาพันธ์69เสิร์ชก่อนวาเลนไทน์เนี่ย เสิร์ชไปอยู่ในเดือนมีนอ่ะพินทุบาทดวงแตกอีกจ้าคนราศีกันเนี่ย เตรียมตั้งรับนะดาวเสาร์มาแล้ว เล็งลัคนาราศีเกิดหลังจากที่ถอยหลังมาในเดือนอริ 4 เดือนครึ่งดีมาหน่อยแต่พอมาเล็งรักปัญหาจะมาแล้วนะครับโดยเฉพาะเรื่องความรักเดี๋ยวผมจะไปทายให้ในช่วงวาเลนไทน์แล้วกันนะครับตอนนี้ขอไม่ทายอะไรมากเอาเป็นว่ามันจะมีปัญหาเรื่องของความรักนะครับพินทุบาทดวงแตกไม่ธรรมดานะครับและไม่ได้มีแค่ความรักอย่างเดียวเพราะมาจากเดือนปุตตะ ปุตตะปัตตนิดูเหมือนจะดีแต่มันเป็นด้านร้ายด้วยเพราะเป็นพินทุบาทเรียกว่าต้น เขาเรียกว่าเป็นทุกขลาภมีด้านดีด้านเสียปนกันในตัวเดี๋ยวค่อยว่ากันในช่วงวาเลนไทน์แล้วกันนะครับเดี๋ยวทำคลิปวาเลนไทน์แยกให้แล้วค่อยไปเจาะลึกตรงนั้นเรื่องของความรักนะครับว่าความรักความสัมพันธ์มันจะเป็นยังไงปุตตะก็เดี๋ยวเข้าไปว่าตรงนั้นแล้วกันนะครับตอนนี้มันไม่ทันแล้วนะครับ ปุตตะนิดนึงแล้วกันยัง15 นาทียังพออยู่ ปุตตะปัตตนิเนี่ย มันหมายถึงบริวารหมายถึงบุตรนะครับไปตกเรือนปัตตนิหมายความว่า ก็ดูเหมือนจะดีนะเพราะว่าปุตตะคือความบันเทิงเริงใจไปอยู่ในเรือนปัตตนิหมายถึงเพศตรงข้ามแล้วก็หมายความว่าหรือถ้าเราเป็นภรรยาก็หมายถึงสามีถ้าเผื่อเราเป็นสามีก็หมายถึงภรรยาก็หมายความว่าปุตตะปัตตนิถ้ามีปัญหาฟ้องร้องกันเรื่องบุตรเนี่ยครับ อันเนี้ยเต็มตัวเลย เขาจะไปอยู่ฝ่ายตรงกันข้าม ลูกจะไปอยู่ตกไปอยู่ฝ่ายตรงกันข้ามนะครับหรือจะเข้ากับฝ่ายตรงกันข้ามนะครับ แต่ เครียด มีคือเขาอาจจะเลือกไม่ได้หรอกมันลำบากคือปุตตะปัตตนิเนี่ยเป็น มันมีปัญหาตรงที่ว่าดาวเสาร์เป็นมันทำลายภพเรือนปัตตนิด้วยแล้วก็ทำลายภพเรือนปุตตะด้วยเพราะว่าคนลัคนากันเกิดมาเนี่ยดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนปุตตะมันทำลายภพปุตตะตั้งแต่เกิดแล้วครับหมายความว่าสิ่งนั้นเกิดขึ้นมาเนี่ยมันทำลายเราแล้วทำลายคนลัคนากันแล้วนะครับหมายความว่าอะไรดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนพิเศษซึ่งเป็นเจ้าเรือนที่หมายถึงโทษทุกข์เพราะถ้าอะไรไปตกเรือนเสาเนี่ยจะเป็นโทษทุกข์ทั้งหมด ซึ่ง ผมจะเกิดปีฉลูพระหัสบดีตกเรือน มังกร ก็คือจะทุกข์เรื่องพฤหัสนั่นแหละแต่ของคุณเนี่ยมีดาวอะไรตกเรือนมังกรก็จะเป็นทุกข์เรื่องนั้นอีกอย่างหนึ่งคือเป็นเจ้าเรือนปุตตะคือเจ้าเรือนของบุตรบริวารการเริ่มต้นความเสี่ยงความพึงพอใจความสนุกสนานคนลัคนากันจึงเป็นคนที่ เหมือนไม่ค่อยแสดงออกเรื่องของความสุขมากเป็นคนที่แบบอาจจะดูนิ่งๆดูเฉยชา เฉยเฉยชาเหมือนถึงว่า ดูแบบ ไม่ค่อยรู้ร้อนรู้หนาวอะครับ คือหมายถึงว่ามีความทุกข์ลึกๆเป็นความมีคนความทุกข์ลึกๆต่อให้ดีใจความสุขยังไงแต่มีความทุกข์ลึกๆอยู่ข้างในใจตลอดเวลาตลอดเวลาเพราะดาวเสาร์เป็นดาวคุกรุ่นอยู่เป็นดาวไฟสุมขอนนะครับก็หมายความว่ามันครุกรุ่นอยู่ข้างในมันไม่ได้แสดงออกมาบางคนอาจจะดูหน้าเริงเบิกบานแจ่มใสแต่ไม่ใช่ความทุกข์อยู่ลึกๆข้างในที่มันไม่มีวันออกได้นะครับ แต่มันอยู่ที่การจัดการของตัวเราเองนะครับไม่มีใครช่วยเราได้นอกจากตัวเราเองต้องปรับ mindset นะครับอันนี้ไปดูที่พื้นวาสนาทีนี้ต่อไป ดาวเสาร์ผ่านนะเดี๋ยวเข้าไปดูต่อในวาเลนไทน์ดาวเสาร์ จบต่อไปอังคารเข้าสู่ราศีกุมวันที่23กุมภาพันธ์69เสิร์ชดาวอังคารเสิร์ชจากเรือนมังกรอีกละเข้าสู่เรือนกุม ไปรวมกัน5ดวงไอ้นี่ยังไม่ได้พูดคู่ดาวเลยนะเนี่ยมันไม่ทันอังคารอยู่ในเรือนอริเนี่ยนะครับ มาจากเรือนมรณะกับเรือนสาชาสาชาอริ ดาวพุธกับสาชามีความหมายเดียวกันก็คือการพูดการสื่อสารการเจรจาการเข้าสังคมการเซ็นสัญญาระวังจะขัดแย้งจะแตกแยกกันจากคำพูดการสื่อสารและการแสดงออกรวมถึงการเซ็นสัญญาอันนี้ระวังที่สุดเพราะจะเกิดคดีความเพราะมีดาวพุธราหูอยู่ด้วยนี่พุธราหูนะครับมันจะมีปัญหาดังนั้นเนี่ยระมัดระวังเรื่องของการเซ็นสัญญาให้มากนะครับหลีกเลี่ยงการเซ็นสัญญาในเดือนนี้ถ้าจำเป็นต้องเซ็นก็ต้องมีความรอบคอบให้มากครับต่อไปดาวอังคารมาจากเรือนมรณะอันนี้ก็เสียอีกแล้วมรณะอริ คือต้องเข้าใจก่อนนะว่า อริเป็นเกษตรก็คืออริอยู่ในเรือนอริอยู่แล้ววินาศอาทิตย์ไปอยู่เรือนอริก็วินาศไปสัมพันธ์อริมรณะก็สัมพันธ์อริอีกดังนั้นอริมรณะวินาศ3อย่างที่ร้ายเนี่ยไปรวมในเรือนอริหมดเลยด้านดีคือมันไม่ถึงลัคนาก็หมายความว่ามันอาจจะเกิดเรื่องเกิดราวเกิดปัญหาแต่ไม่กระทบถึงตัวเราแต่ต้องแก้นะครับเพราะมันเป็นปัญหาขึ้นมาเพื่อให้เราต้องแก้แต่มันจะไม่กระทบถึงตัวตนมากแต่เราต้องแก้ให้ก่อนที่มันจะมาถึงตัวตนของเรามันฟ้องปัญหาปุ๊บรีบแก้ก่อนเลยสติสำคัญนะครับเพราะดาวมันชุมนุมกันเยอะมากเลยดาวพุธตกอริไม่ค่อยจะมีสติมากแต่มันรู้ดีรู้ข้อมูลเยอะดังนั้นเราต้องเรียนรู้ให้มากอย่างน้อยดาวพฤหัสบดียังช่วยครับไม่ตกอริกับเขานะครับยังช่วยไว้อยู่ดังนั้นเนี่ยแต่พฤหัสบดีก็ถอยนะครับสติสตังเนี่ย มัน รวมตัวกันยากเอาเป็นว่าดึงสติกลับมาอยู่กับปัจจุบันอย่ามัวแต่ไป ยุ่งวุ่นวายกับเรื่องปัญหาอย่างอื่นอย่างเช่นเรื่องเคนถล่มจะไปติดตามข่าวมากมายเกินไปมันไม่ใช่เรื่องของเราก็จบไปคือรู้ไว้ตระหนักไว้เป็นอุทาหรณ์แล้วก็จบไม่ต้องไปยึดติดมากมายเพราะปัญหาของเรากำลังจะก่อกำเนิดขึ้นมาและจะเป็นปัญหาใหญ่ด้วยคนไปแล้วก็สูญไปแล้วเขาก็สบายแล้วแต่เราอ่ะยังอยู่บนโลกใบนี้ยังต้องเจอปัญหาอีกเยอะยังต้องเผชิญกับปัญหาอีกเยอะ ดูที่ตัวเองอย่าไปยุ่งกับเรื่องชาวบ้านที่ไม่ใช่เรื่องของเราอย่าไปหาเหาใส่หัวไม่ได้ด่านะครับอย่าหาเหาใส่หัวอย่าหาเรื่องใส่ตัวผมพูดเลยคำนี้เพราะดาวชุมนุมกันในเรือนอริเพราะเรากำลังจะสร้างเรื่องสร้างปัญหาและปัญหา จะวิ่งก็หาตัวเราเองโดยที่เราไม่คาดฝันอย่างวินาศอริก็คือเกิดขึ้นโดยไม่คาดฝันนั่นเองเข้าใจไหมครับดังนั้นเนี่ย ต่อให้เราไม่มีเรื่องก็จะมีเรื่องได้อะนะครับมรณะอริความทุกข์ความโศกความเศร้าการพัดพรากกันจากลาเกิดขึ้นแน่นอนนะครับดังนั้นเนี่ยทำใจ พร้อมกับสิ่งที่ต้อง เจอมันก็คือต้องเจอมันต้องเกิดก็คือต้องเกิดทุกอย่างเดียวมันก็ผ่านไปและเวลาจะเป็นตัวเยียวยาทุกสิ่งเอาเป็นว่าให้คนราศีกันลัคนากันเตรียมพร้อมเตรียมรับวิธีการแก้ที่ดีที่สุดผมบอกเลยนะนิ่งๆเฉยๆเข้าไว้ เตรียมตัวปรึกษาดูดวงส่วนตัวกันให้จำเลยเพราะว่าดาวมันเยอะจริงๆนะครับก็ติดต่อดูดวงส่วนตัวได้ครับมีค่าครูเนาะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ